สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้บุ๊กนะครับ NBK Channel ครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงโดรนตัวหนึ่งของ DJI ที่ผมรู้สึกว่า น่าจะกำลังเป็นที่นิยมมั้ง มันก็ออกมาหลายเดือนแล้วนะ น่าจะเป็นปีแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคือต้องบอกงี้ว่าผมเพิ่งซื้อโดรนมาใหม่ นั่นก็คือเจ้าตัว นี่ครับ มันคือ DJI Neo โดรนน้องเล็กที่สุดของ DJI ในตอนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ใช่นักบินใหม่ ก่อนหน้านี้ผมทำงานเนี่ยที่ทำงานผมก็ซื้อโดรนให้ เพื่อเอาไว้เก็บภาพทำนู่นทำนี่ทำข่าวประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลย ได้หัดบินโดรนมาแล้วบ้างนะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นรุ่น Mavic ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่หน่อย ก็หลายหมื่น แต่ตอนนั้นเป็นเงินเจ้านายเนาะเป็นเงินแบบเงินหลวงเงินอะไรเงี้ยแต่ว่า พอมาตอนนี้เราอยากได้ของส่วนตัว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าแบบไหนเหมาะกับเรา เพราะว่าเราไม่ได้มีงบประมาณสูงที่จะไปซื้อ ตัวใหญ่ๆแล้วนะฮะ ก็ตัดสินใจได้ตอนนั้นจบที่ DJI Neo วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่า DJI Neo เนี่ยเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร ผมยังไม่อยากใช้คำว่ารีวิว รีวิวเนี่ยผมไม่ได้เก่งมากที่จะไปลงลึกเรื่องสเปคหรือรายละเอียด แต่ถ้าเกิดทุกคนติดตามเรื่องโดรนเนี่ยแบบอยากได้โดรนสักตัวหนึ่งเราก็จะมาคุยกันว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร และสิ่งที่คุณจะได้รับจาก DJI Neo เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกนะครับ DJI Neo นะฮะ เหมาะกับใครเหรอ ถ้าเกิดเราอยากสรุปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ผมก็อยากจะบอกได้ว่าสำหรับคนที่เป็น Content Creator ที่ ไม่ได้ต้องการแบบ Aerial Shot แบบภาพถ่ายทางอากาศที่มืออาชีพมากๆขนาดนั้น คือเราสามารถที่จะไม่ได้ใช้โดรนบินเป็นหลัก เราใช้แบบประปราย ถ้ามีโอกาสก็บิน ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร อาจจะใช้ติดกระเป๋าได้บ้างนะครับ เพราะว่าข้อดีที่สุดของ DJI Neo ที่ผมเจอเนี่ยคือมันเบา มันเบาที่สุดเลย เบาที่สุดในบรรดาโดรนทั้งหมดของ DJI ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น Flip แล้วก็มินิอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ น้ำหนักมันก็จะเป็น 249 กรัม แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 128 กรัม ถ้าผมจำไม่ผิดมีแค่นี้เอง นะครับ แค่นี้ ซึ่งคุณสามารถยัดมันใส่ในกระเป๋ากล้องอะไรก็ได้ กระเป๋า Messenger กระเป๋าอะไรแบบเนี้ย ก็ยัดเข้าไปเลยนะฮะ จบ ถ้าคุณซื้อแค่ตัวโดรนนะ ตัวเริ่มต้นนะ 6,000 กว่าบาทนะครับ คุณก็เนี่ยได้แค่โดรนใช่ไหม ได้แค่โดรนกับแบตก้อนหนึ่ง จบเลย แล้วคุณก็ยัดจึ๊บจบ100 กว่ากรัมเท่านั้น ถ้าคุณมีกล้องหลักอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็น content creator ที่มีกล้องหลักของตัวเองอยู่แล้ว แล้วมันต้องจัดกระเป๋านะ คุณไม่สามารถแบกหลายกระเป๋าที่จะเป็นใบหนึ่งเป็นกล้อง อีกใบหนึ่งเป็นโดรนใหญ่ๆ ไม่ได้ คุณตัวนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่า ยัดได้ทุกที่นะฮะ ซึ่ง ถ้าเขาเรียกว่าไงดี ถ้าคุณอยากจะใช้มันเนี่ย แน่นอนผมไม่น่าจะต้องสอนนะ <laughs> เพราะว่ามันน่าจะมีอยู่แล้ว ก็คือข้อดีอีกอันหนึ่งของโดรนตัวนี้คือมันมีระบบ auto มันเหมาะกับ Content Creator ที่ Casual นิดนึง ไม่ได้ต้องการแบบภาพถ่ายทางอากาศแบบ hardcore มากๆ และคุณอยากได้ภาพตัวเอง ให้โดรนถ่ายภาพตัวเองเหมือนเป็นช่างภาพให้เราอะ get ไหม โดยที่เราไม่ต้องมาถือรีโมทให้มันถ่ายเราอะ เพราะมันมีระบบ auto ตรงเนี้ย ทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมฮะ ระบบ auto พวกนี้คือมันคือโหมดการบิน auto ที่ คุณสามารถปล่อยให้มันบินได้เองเลย เช่นโหมด follow ใช่ไหมฮะ มันก็จะบินแล้วมันก็จะตามถ่ายเราจากข้างหลัง หรือ directional track ที่ ส่องเราตรงนี้เราเดินไปไหนมันก็จะถอยหลังตาม ถูกไหมฮะ เป็น auto ของมัน หรือระบบที่เราเห็นนะ dronie ก็คือถอยออกไปให้เห็นมุมกว้างๆ ซึ่งมันเป็นมุมที่แบบ มันต้องมีช่างภาพอีกคนหนึ่งมาถ่ายเรามันถึงจะทำได้ แต่ เราใช้โดรนแทนเลย ก็คือให้โดรนบินแล้วก็วืบถอยถ่ายเรา หรือเป็นแบบ circle ใช่ไหมที่มันบินรอบตัวเรา หรือแบบ helix ที่มันบินขึ้นไปข้างบนสูงๆลงมา หรือที่มันเป็น rocket ขึ้นไปอย่างเงี้ย อันนี้มันจะเหมาะมากถ้าคุณต้องการโดรนแบบนั้นก็คือโดรนที่เป็นช่างภาพให้คุณด้วย ถูกไหม มันก็จะเจ๋งตรงนี้ ส่วนวิธีการใช้คงไม่ต้องสอนเนาะก็คือกด1แล้วก็กดครั้งที่2กดค้าง มันก็จะเป็นการสตาร์ทเครื่อง ถ้าเกิดคุณจะใช้โหมด auto ก็เหมือนกันก็กดแต่กดข้างหน้าแทน 1 แล้วก็ค้าง เลือกโหมดก่อนกด 1 เลือกโหมด แล้วก็กดค้างคือเริ่ม แล้วก็จะบอกใช่ไหมแล้วก็เอามาส่องไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะบินขึ้นจากฝ่ามือเนี่ยคือระบบ auto ซึ่งระบบ auto เนี่ยก็ดี แล้วก็ตอนจะ take off ก็คือคุณเอามือไปรองไว้เนี่ย มันก็จะปึ๊บลงมาจบ เป็นโดรนที่บินง่ายมาก แล้วก็ ถ้าคุณอยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะพิถีพิถันกับช็อตมากขึ้น คุณก็ต้องไปซื้อตัวที่มันราคา10,000กว่าบาท เป็นเซตที่มันมีแบต3ก้อนนะครับ และจะมี <coughs> รีโมทมาให้ก็คือตัว RC controller นะครับ รีโมท controller เนี่ย มันดียังไง มันดีตรงที่คุณจะปรับแต่งช็อตได้โดยละเอียด และบินได้ไกล รีโมททำให้คุณบินได้ไกลเป็นกิโลเลยนะ ถ้าคุณไหว เนี่ย รีโมทจะทำให้คุณได้บินโดรนเนี่ย เพราะมันส่งสัญญาณไกลมาก เพราะว่าคุณหรือคุณจะใช้มือถือก็ได้ มือถือเปล่าๆ โดยที่ไม่ต้องมี RC ตัวนี้ ถ้าใช้มือถือเปล่าๆ มันจะเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi ซึ่ง Wi-Fi จะมีระยะของมันประมาณ 10-20 เมตร ผมไม่แน่ใจ แต่มันจะสั้นกว่านะครับ แต่จะใช้มือถือบินก็ได้นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งพอ มือถือการเชื่อมต่อมือถือกับแอปนะครับ จะใช้ DJI Fly คุณจะต้องไปโหลดในเว็บไซต์ของเขาเอง มันไม่อยู่ใน Play Store หรือ App Store นะครับ ซึ่งเวลาโหลดมา install เนี่ย คุณก็ต้องกด ยกเลิกการป้องกัน การติดตั้งแอปที่อยู่นอก Play Store App Store เสียก่อนก่อนที่จะลงได้ พอลงได้เนี่ยคุณก็ไม่ปัญหา คุณก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แล้วก็เข้าไปปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย คุณข้อดีของการใช้แอปมือถือก็คือNeo เนี่ยหนีไม่พ้นแน่นอน เพราะว่าคุณจะต้องใช้ในการปรับแต่งโหมด auto นะฮะคุณอยากจะให้ follow แบบใกล้ๆ หรือ follow แบบกลางๆ หรือ follow แบบไกลๆ หรือให้มันบินโดรนนี่ถอยหลัง 2 เมตร 4 เมตร 6 เมตร อย่างเงี้ย คุณจะต้องไปปรับแต่ง ในแอปแล้วค่อยกดใช้อย่างเงี้ย มันจะเป็นการปรับแต่งนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกผมสรุปไปหมดแล้วก็คือถ้าคุณเป็น Content Creator ที่คุณไม่ต้องการภาพ Aerial ที่มันจริงจังมากๆ คุณเหมาะ คุณเป็น Content Creator ที่ต้องการ drone shot ที่ไม่ได้ มืออาชีพมากอะและคุณอยากเห็นตัวเอง ให้โดรนเป็นช่างภาพให้คุณอะ คุณจะเหมาะถูกไหมเนี่ยหลักๆเลย หรือถ้าคุณอยากเอามาลองเล่นเขาเรียกว่าโดรนแบบ FPV ที่บินแบบ speed high speed แล้วก็อันนี้แทนสายตาเนี่ย ใช้เป็น goggle เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการหัดบินโดรน FPV นะครับ ส่วน นักรีวิวหลายคนชอบบอกว่าเนี่ยเป็นโดรนสำหรับมือใหม่อ่ะแต่ในมุมมองทัศนะส่วนตัวของผมอ่ะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโดรนสำหรับมือใหม่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโดรนทุกรุ่นที่เป็นโดรนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดรนแบบติดกล้องเนี่ย ไม่ใช่โดรน FPV นะไม่ใช่โดรน FPV เช่นอวตารนะหรือว่าโดรนอื่นๆที่เอาไว้บินแบบฉวัดเฉวียนนะโดรนแบบติดกล้องที่เอาไว้ถ่าย cinematic ทั้งหลายอ่ะ ใช้ง่ายอยู่แล้ว มันช่วยเราทุกอย่างอยู่แล้ว ขอแค่คุณไม่จำเป็นว่าต้องหัดกับโดรนราคาถูกอ่ะ คุณหัดกับโดรนอะไรก็ได้ อย่างผมอย่างเงี้ย ผมหัดกับโดรนตัวแรกในชีวิตอ่ะ รู้สึกจะเป็น Phantom 4 Pro อะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นแบบของพี่ช่างภาพที่รู้จักกัน เขาให้หัดบินด้วยอันนั้น ใช่ไหม หรือกับโดรนที่เป็นที่ทำงาน เราก็หัดบินกับ Mavic ก็ได้ โดรนนะครับ โดรนติดกล้อง ถ้าเป็นของ DJI นะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า ถ้าไม่ใช่ FPV มันบินง่าย มัน easy to use มาก ๆ มันง่ายมาก ๆ คุณสามารถเรียนรู้ได้ ขอแค่คุณเรียนรู้อย่างถูกต้องนะ เช่นกฎการบิน คุณต้องรู้เลยว่า ถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณจะต้องหลีกเลี่ยงการบินเหนือน้ำถูกไหม คุณเป็นมือใหม่อ่ะ อยู่แล้วคุณต้องรู้อยู่แล้ว คุณต้องห้ามไปบินเหนือน้ำเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น มันตกหรืออะไรก็ได้ อย่าไปบินใกล้กับต้นไม้ คุณต้องบินกับที่โล่ง ถูกไหมครับ และโดรนจะต้องอยู่ในสายตาคุณตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นมือใหม่นะยังไม่กล้าอะไรมาก ทีนี้เรากลับมาที่ตัวเจ้านี้กัน โดรนตัวนี้นะครับ โดรนตัวนี้ไม่เหมาะกับใครบ้าง หรือมีข้อเสียอะไรบ้างที่คุณจะต้อง trade off มา ข้อแรกที่คุณน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือ โดรนนี้มันเบามาก เมื่อมันเบามาก การที่มัน จะต้านลมได้ มันจะด้อยกว่าตัวอื่นๆ มันจะต้านลมได้ยากนะครับ เพราะว่าอย่างผมเอาไปทดสอบเอาไปบินที่พัทยาเนี่ย ถ้าเอาคุณขึ้นบินสูงเนี่ย มันจะขึ้นเตือนตลอดเลยว่า ลมแรง มันจะขึ้นเตือนตอนที่ผมบินด้วยรีโมทเลยว่า ลมแรงกรุณาระวัง และมันจะส่ายตลอด มันไม่ได้ส่ายเยอะขนาดนั้น แต่มันจะเห็นเลยว่าโดรนเนี่ยมันจะแบบงึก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 อย่างนี้ตลอด ถ้าลมแรงนะฮะ หรือถ้าเกิดคุณเอาไปบินริมทะเลเนี่ย โอกาสสูงมาก เพราะลมทะเลอ่ะ มันจะแรง มันจะมีบางจังหวะที่คุณอาจจะบินได้นิ่ง แต่บางจังหวะโดรนก็จะขยับ ถูกไหมครับ และอีกหนึ่งข้อเสียที่คุณจะต้องเจอก็คือ โดรนตัวนี้มี gimbal แค่นี้เองครับ แค่นี้ขึ้นลง gimbal ของตัว DJI Neo เนี่ยไม่ได้มีมากเท่ากับรุ่นพี่ๆมัน รุ่นพี่ๆมันเนี่ย gimbal และการต้านลมเนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับ จะนิ่งกว่านั่นเอง เวลาเจอลม แล้วก็เจ้าโดรนตัวเนี้ย เวลาเจอลมเนี่ย มันจะกินแบตมาก เพราะว่ามันจะสู้กับลม มันจะต้องใช้ใบพัดสู้กับลมนะครับ แบตจะหมดเร็วขึ้น หลักๆน่าจะประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เซ็นเซอร์กล้องเนี่ย มันจะเล็กกว่ารุ่นพี่มัน มันจะทำให้ภาพเนี่ยไม่ได้แบบ cinematic สวยละเอียดอะไรขนาดนั้น ต่อให้มันได้ 4K ก็ตามนะครับ มันก็จะได้ประมาณนึง มันไม่ได้สวยงามแบบ ยิ่งถ้าคุณแบบ ไปเห็น drone shot ที่มันเป็นแบบ Mavic หรือถ่ายที่มันสวยๆแบบรุ่นเท่ๆมารุ่นแบบ DJI Air DJI แบบรุ่นหลายหมื่นมาเนี่ย คุณจะไม่ค่อยชอบภาพจาก Neo เท่าไหร่ ถ้าคุณไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร แต่บางคนซีเรียสไง แล้วก็ภาพนิ่งเนี่ยก็จะได้แค่ประมาณ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ไม่เหมือนถ้าเกิดคุณขยับไป Flip เนี่ยมันจะได้ประมาณ 48 ล้านพิกเซล มันก็จะละเอียดขึ้น อะไรเงี้ย ซึ่ง อันนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยว่าเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกมันเหมาะกับใครบ้าง แต่ถ้าเกิดคุณอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่บอกไปเนี่ย คุณจะต้องพิจารณาละ หรือคุณอาจจะอยากได้โดรนที่เอาไป ตกหรือไปบินเล่นแล้วมันไม่เป็นไร เพราะมันราคาแค่มันไม่กี่พันก็แล้วแต่คุณ อะไรเงี้ย หรือแค่อยากได้โดรนติดไปเที่ยวเฉยๆ ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณ หรือแบบ คุณอยากได้โดรนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเล็กๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อยากว่าไปไหนก็โยนใส่กระเป๋าแล้วก็ไปอย่างเงี้ย มันไม่เป็นไรเลย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการสิ่งที่มันจริงจังมากๆอ่ะ ผมแนะนำให้ไปรุ่นอื่น ไป Flip ไป Mini 4K หรือไป Mini 4 Pro อะไรเงี้ย ขึ้นไปเลย มันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า อย่างที่บอกมันไม่มีโดรน มันไม่มีสิ่งที่บอกว่า อ๋อ มือใหม่เหมาะกับตัวนี้ครับ มือใหม่เล่นได้ทุกตัว ผมยืนยัน ขอแค่คุณได้มีที่ฝึก ได้มีที่ให้ฝึกบิน ได้ทุกตัว ถ้าคุณอยากได้ภาพที่เป็นภาพตัวเองอย่างที่บอก อยากได้โดรนถ่ายให้ แต่คุณไม่อยาก แต่คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องไปที่ที่ลมแรงบ่อย คุณ คุณอยากได้โดรนที่ภาพสวยกว่านี้ ก็แนะนำให้ไป Flip ไป DJI Flip เลย ผมว่า Flip อ่ะมันตอบโจทย์กว่า แต่ตัวเนี้ยมันดีกว่าตรงที่มันเบา มันเล็ก เลยครับ แล้วก็ไฮไลท์เด่นของมันคือตัว auto นะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ผมได้มาสักพักแล้วก็คุ้มอยู่นะ ตอนนี้เป็นเซ็ต combo ไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ไม่มี mem นะครับ เสียบ mem ไม่ได้นะครับ เป็นหน่วยความจำภายในตัวโดรนประมาณ 20 กว่าจิก ก็ถ่ายได้เยอะอยู่นะฮะภายในทริปหนึ่ง แต่คุณจะต้องคอยถ่ายออกไปก็คืออยู่ตรงนี้เนี่ย USB-C อยู่นี่ ต่อ USB-C คุณสามารถเวลาโอนไฟล์คุณสามารถต่อ USB-C เข้ากับ PC คุณได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียบแบตนะครับ มันจะใช้ไฟจากคอมในการเลี้ยง แล้วก็ถ่าย memory ออกไป แล้วก่อนใช้ใหม่ก็ format ให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาไปบินใหม่ได้เลยนะครับ แต่เหมือนเดิมนะ เวลาคุณจะใช้คุณก็ต้องลงทะเบียนอะไรเหมือนเดิม แล้วก็เวลาเอาไปต่างประเทศก็ต้องทำตาม regulation ของต่างประเทศทำตามกฎหมายของต่างประเทศประเทศที่คุณจะไปให้มันเรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่มีอะไร ก็สรุปจบเหมือนเดิม ก็คือถ้าคุณอยากได้โดรนเอาไว้ติดตัวง่ายๆ ไม่เปลืองที่กระเป๋าไม่หนักมาก ไม่จริงจังนะครับ ไม่ต้องจริงจังมาก มีโอกาสก็บิน ไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ได้ใช้โหมด auto เห็นภาพตัวเองเดินไปเดินมาให้โดรนเป็นช่างภาพให้เรา ตัวนี้ก็น่าสนใจ แต่ถ้าอยากใช้ตัวอื่นก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณอยากลงทุนแบบทีเดียวคุ้มๆเลยเนี่ย ไปตัวอื่นได้เลยไม่มีปัญหา ย้ำนะครับ ไม่มีโดรนสำหรับผมอะไม่มีโดรนสำหรับมือใหม่ มือใหม่เล่นได้ทุกตัว คุณจะไปเล่นตัว 3-4 หมื่น 50,000 60,000ได้เลย ขอแค่คุณฝึกบินบ่อยๆ แค่นั้นก็พอนะฮะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้นั่งคุยแค่นี้นะครับ นั่งคุยเรื่องโดรนนะฮะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ใช้มันบ่อยๆแหละตัวเจ้าตัวเนี้ยนะฮะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ